ระหว่างที่ลูกค้านะครับผมมาดูรถลองรถกับภูผานะครับ ก็พอดีช่างขี่มานะครับผมสะดุดตาเซลมากเลย สวยจังเลยนะครับผมคันนี้ ปีรถปีหกหกนะครับ น็อตเดิมสวยๆ ยางเหลือเต็มๆนะครับ เป็นตัว นี่นะครับผมครบรอบ สี่สิบห้า ปีของคูโบต้าด้วยนะครับ Anniversary นะครับผม มีเบรกของล้อนะครับ คันนี้รถปีหกหกใช้งานก็ไม่ถึงพันชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงน้อยมากโอ้เดี๋ยวให้ดูสักหน่อยไม่ถึงจริงไหม นะครับ ถือโอกาสรีวิวเลยแล้วกันนะครับคันนี้นะครับผม กี่ชั่วโมงเอ่ย อ่าประมาณหกร้อยกว่าชั่วโมงนะครับผม คันนี้ ราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้จัดโปรนะครับผมอยู่ที่ แปดแสน บาทเท่านั้นจัดโปรส่วนลดให้เลยนะครับโอ้นั่นก็บรรยากาศส่งรถนะครับผม อ่าคันนี้โอ้เครื่องเดิมไม่เคยแกะ อ่ะไม่ต้องพูดอะไรมากให้สินค้าขายตัวเองเลยแล้วกันคันนี้ ยางเป็นยังไงบ้าง นี่ดูคมยาง นะครับ อ่าดาวหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าจัดโปรส่วนลดให้คันนี้ อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ เอกสารใช้บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำ นะครับผมอ่าอันนี้ได้อะไรบ้างตัวรถใบดันดินแบบนี้แล้วก็ผ่านหลังหนึ่งตัว นะครับผมอ่าสนใจติดต่อภูผามาได้เลยหรือจะเข้ามาดูรถเข้ามาลองรถที่ร้านแบบนี้ก็ได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สามห้าสี่เซลภูผา นะครับผม อ่าถ้าว่าถูกใจนะครับผมเอกสารใช้บัตรทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำอยู่คนละบ้านเลขที่อายุไม่เกินเจ็ดสิบปี นะครับสนใจก็ติดต่อภูผามาได้เลยนะครับถ้าถูกใจก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงหน่อยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวภูผาขออนุญาตไปขายรถต่อแล้วนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับผม